ไว้ไว้ไว้เห็นโพสต์นี้ต้องหยุดหยุดหยุดโหวตโหวตโหวตของเสียงแม่แม่ และสิ่งที่เห็นมานี่ กำลังจะทำงาน 6 นาทีที่ผ่านมานะคะ6 นาทีที่ผ่านมา เนาะทางค่ายโตเกียวนะคะได้โพสต์ เรื่องลิขสิทธิ์เพลง หอยใจบั้งไฟแสนทางผู้บริหารมีมติใหม่แล้วว่ามีการเปลี่ยนแปลงซึ่งทางผู้บริหารและเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงจะออกมาอัปเดตผ่านทางสื่อออนไลน์เร็วๆนี้ ทางบอสแกแจ้งว่า จะใจดีเฉพาะคนที่ รู้คุณคน จี๊ด สนั่น สะเทือน แน่ๆงานนี้นะกว่าจะถึงวันปล่อยให้ร้อนจาก3 มื้อเด้อพอเอ้ยนะกว่าจะถึงวันเปิดเผยเนี่ยออกมายังไงอย่าปักอย่าปักอย่าปักอย่าเฝ้าไปเล็ง นะ ให้มันขยำหัวใจไว้นะฮะ ให้รู้สึกเป็นสังใด นะแค่ EP 42นะ ละครชีวิตผู้ใหญ่บ้านช่วงระหว่างปั้นเนาะสร้าง ค่ายโตเกียวมา1 ปีนะ บทลูกสาวลาออก ยังเป็นดราม่าสนัน งานนี้เรียกหาลิขสิทธิ์เรียกหาเจ้าของเพลง แล้วก็มีแม่ๆหลายๆท่าน เนาะว่า ควรเปลี่ยนแปลงไปได้ละ นะไอ้ประเภทที่ไหลใส่เขา โดยขั้นต้นเนี่ย รอก่อนนะตอนนี้พ่อเรายุ่งอยู่นะให้กดดันสัก3 วันให้ฟุ้งซ่านไปสักหน่อยแล้วค่อยมาเฉลยเด้อพ่อเอ๋ยพอเอาปัจจัยตามความเป็นจริงลายลักษณ์หลักฐานตั้งแต่ เขาเอิ้นอย่างก็สัมภาษณ์เนาะ ประกาศนะคะ ก้าวออกไปก็เป็นการเป็นงานมีลายลักษณ์หลักฐานและอนุญาตนะคะในสิทธิเนาะเพื่อทำมาหากินโอเคยอดวิววิ่งตลอดนะคะเนาะในช่องและผลประโยชน์ทางไหนยังไงอะไรนะคะงานนี้รออีกนิดก็อยากว่าให้รอจากอาทิตย์นะ ให้มันบิดลำไส้เป็นไส้ติ่งไปเลยนะ <laughs> ความกลัวในหัวใจมันจะปั่นให้เราได้เห็นอะไรอีกมากมาย แม่นบ่เอ้ยนะ คิดย้อนพินิจพิจารณาเพลงเนี่ยไอคนประกาศโวยวายแทนเขาวันนั้นน่ะนะ ลุกขึ้นมารับผิดชอบด้วยล่ะอย่าฟ้าวง่ายเติมเด้อนะที่ว่าเพลงเจ้าของเพลงน่ะ นะเม้นนั้นน่ะ จำได้บ่ <laughs> รอฟังก่อนเด้อจะฟ้าเป็นลมความดันจะฟ้าขึ้น ถ้าอีกจาก3 มื้อกดดันไปสักวันนะ EP 43 นี้น่าจะมวนและมันกว่าเก่ารายชื่อ4 คนที่เอ่ยขึ้นมานะคะ น้ำตาล แม่คิง แม่แอน ใครอีกคนหนึ่งอ่ะ อุ้ยลืม <laughs> จะออกมาเป็นละคร EP 43 นี่บอนอ เอ๊ะมันสิลึกๆกว่าเก่าพะนะเพิ่นว่านะโอ้ ตอม นะเพื่อ สำหรับยายจ๋านี่เข้าไปด้วยความรัก เอ๊ะแล้วคนยักเข้าไปเอาหลักฐานอีกเดียคือสิเข้าลายกว่าเก่าเด้งวดเนี่ยอย่าพลาดเด้อมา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  <laughs> ตามจ้า